สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Exile นะครับวันนี้ช่องของเรามีสมัครสมาชิกเข้ามาแล้วนะครับใครที่สนใจอยากจะสนับสนุนช่องเนี่ย ก็สามารถกดสมัครสมาชิกได้ผ่านทาง ลิงก์ด้านล่างหรือกดตรงสมัครสมาชิกด้านหลัง Subscribe นะครับสำหรับสิทธิพิเศษเนี่ยสมาชิกจะได้ดูวิดีโอที่ผมทำไว้ก่อนใครนะและยังสามารถจอยเกมได้ระหว่างไลฟ์ด้วยครับถ้าเกมนั้นมันจอยได้นะถ้าไม่ใช่เกม single player นะครับก็จอยได้นะครับแต่ก็มีจำนวนจำกัดนะครับจำนวนที่จำกัด และสิทธิพิเศษอื่นๆอีกมากมายเลยครับ ไม่ว่าจะเป็น add Steam หรือว่าแชทส่วนตัวใน Steam นะครับขอบคุณครับวันนี้เราอยู่กับ Pyrocasts ตัวนี้นะครับเป็น ลูกซองไฟที่เราสงสัยกันว่าเอ๊ะ เราเล่นสายคีหรือว่าสาย Elemental ดีนะ เดี๋ยวนี้ผมจะ test ให้ดูทั้งสองสายเลยครับว่าเราควรเล่น สาย Critical หรือว่าเป็นสาย Elemental ดี สำหรับ กระบอกนี้นะครับตัวนี้ผมจะ test ให้เป็น Critical ก่อน เดี๋ยวเรามาดู damage กันก่อนเลยโอเค ตอนนี้นะครับเรามีชาร์จทั้งหมด4ชาร์จ เดี๋ยวผมจะยิง mark ก่อน จากนั้นเราจะยิงแบบ สดๆกันเลยครับ แบบไม่ buff อะไรเลยนะอันนี้ DPS ค่อนข้างสูงนะผมบอกเลย แม้ว่าเราจะยิงรัวๆเนี่ย DPS เฉลี่ยก็ยัง 100,000 อยู่ดี แม้ว่าเราจะรวมแบบช่วงเวลาที่เราเปลี่ยน magazine ไปด้วยนะครับ มาถึงคำถามแล้วถ้าเรากินอาหาร buff เข้าไปล่ะ ตอนนี้ผมมี Stargazy Pie กับ Whimsical ครับผมจะลอง test ให้ดูนะ โอเคเราจะทำการ mark ก่อน จากนั้นปล่อยหมาด้วย DPS อลังการสุดๆครับ นี่คือ 1 ดาวเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเซตกันว่าผมใส่อะไรบ้าง ตัวนี้นะครับเราจะใส่เป็น Rapid Shot Critical Rate ทั้งคู่นะครับ อันนี้ อาวุธเนี่ยผมใส่เป็น Flame Resonance ครับ แต่ว่าเราใส่อย่างอื่นได้นะ พวกนี้มันไม่ค่อยมีผลอะไรเท่าไหร่อ่ะ รู้สึกแค่ว่าเราเอามาช่วยเพิ่ม burn damage ของเราเฉยๆ เพราะว่าออฟรองผมมันดีเฉยๆครับ ผมก็เลยใส่ มันเป็น burn damage เพราะว่าเราไม่มีออฟรองที่แบบดีๆเลยสำหรับตัวหลักผมเนี่ย จะมี Burn Trigger Chance ตัวนี้ก็น่าสนใจแต่ว่าอันนี้เมื่อ burn ถูกลบออกเนี่ยมันจะติด stack 50% ครับ แต่มันบวก burn อันนี้บวกโอกาสติด burn ครับ ส่วนพกมาก็ไม่มีอะไรมากครับตัวนี้ใส่เป็น Vulnerability นะครับ เสริม damage อีก 8% ครับ หมวกเนี่ยผมใส่เป็น Bastille Fateful Strike ที่มี crit damage แล้วก็ Weapon Damage เป็นหลักครับ ส่วนหน้ากากเนี่ยเราใส่ Retouching Explosion ครับ ตัวนี้จริงๆเราเนื่องด้วยเราเป็นสาย critical อ่ะ damage burn ของเราอ่ะมันไม่สูงมากอยู่แล้ว ถ้าสังเกตดูมันจะมี damage burn ค่อนข้างเบา แม้ว่าเราจะเก็บ stack จนครบ8 stack แล้วก็ตาม มันก็ยังได้ 6,000 จริงๆก็ถือว่า burn ระดับนี้ถือว่าไม่น่าเกลียดนะสำหรับผม แต่ว่า damage หลักๆอ่ะมันสู้ critical กระสุนของเราไม่ได้ครับ ก็ใส่เป็น Retouching Explosion ตัวนี้เสริม burn damage ก็ได้หรือหาอันที่เป็น crit damage มาเสริมก็ได้เหมือนกันครับ จากนั้นถุงมือผมเลือกใช้เป็น Resonance ที่มี Weak Spot แล้วก็ Elemental เปลี่ยนเป็น Crit Damage แทน ตัวนี้ทำยากมาก ถ้าใครหาไม่ได้ก็แนะนำก็คือเป็น Crit Damage Violent เป็น Crit Amplify Violent ธรรมดาก็ได้ครับ แต่อันเนี้ยถ้าเป็น Resonance บวก Critical ทั้งคู่แล้วเป็นทองทั้งคู่ด้วย ตัวนี้สามารถบวก damage ได้ถึง 55% ที่เป็น Critical Damage ถ้าเป็น Violent อ่ะมันจะบวกได้แค่ 30% ครับ แต่ตัวนี้ของผมเป็นสีน้ำเงินอันหนึ่งนะ มันก็เลยไม่ถึง 55% รู้สึกว่าน่าจะได้สัก47% ครับสำหรับตัวนี้ รองเท้าเราใส่เป็น Cover Advantage แล้วก็ Violent ครับ แน่นอน ออฟลองเป็น Weak Weapon Damage ก็ดีครับ อันนี้ใส่เป็น Crit Enchantment ครับ เสริม Crit Damage อีก 12% แล้ว Crit Rate 2%กางเกงเราใส่เป็น Dead Shot Resonance เหมือนกัน แต่ว่าตัว Dead Shot เนี่ยผมไม่มีที่เป็น Crit Rate ทั้งคู่เลย เนื่องด้วยมันทำยากมาก ผมก็เลยเลือกใส่เป็นอันนี้แทนครับ อันนี้จะเป็น Crit Damage เป็น Elemental นะครับ อันล่างที่เป็นสีทองเนี่ย ก็คือบวก 8% Elemental Damage แล้วก็อันบนที่เป็นม่วงเนี่ยเป็น 1.6% เป็น Crit Damage แทน ผมก็เลยเลือกใช้เป็นอันนี้แทน เพราะเราไม่มีอะไรที่ดีกว่านี้ละ สำหรับ Cradle เนื่องจากผมอยู่ใน Winter นะครับ เราก็ใส่ Cradle Anti Void ครับ เสริม Damage Shotgun แล้วก็ Heavy Weapon นะครับ ตัวนี้เนี่ย จะเป็น Tactical Combo Status Enchantment แล้วก็ Deviant Master นะครับสามอันนี้คือมาตรฐานสำหรับสายธาตุเลย แล้วก็เป็น Sustain Suppression ตัวนี้ สำหรับ Damage Continuous Damage ก็คือพวก Burn หรือ Frost ตัวนี้นะครับ Steady Hand เนี่ย เราเอามาใช้คู่กับตัว Mark ของเราครับสองอันนี้เป็น Bounty Hunter Steady Hand เอามาใช้เพื่อเสริม Weak Spot Damage แต่จริง ๆ แล้ว เราใส่ Faithful ครับ Weak Spot Damage เราไม่ขึ้นอยู่แล้ว จริงๆ อันนี้ไม่ต้องใส่ก็ได้ ไม่มีผลอะไร แต่ว่าอันเนี้ยมีผลครับ อันนี้บวก Weapon Damage ไม่ใช่ Weak Spot ผมก็เลยใส่มาคู่กัน แต่จริงๆแล้วเราเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นได้นะ อันนี้ไม่จำเป็นครับใส่อย่างอื่นไปแทนได้ แล้วก็เป็น Heat Agglutination Heat Agglutination ก็คือเพิ่ม Burn Damage 5% ทุกๆ ครั้งที่ติด burn นั่นแหละ แต่ว่าอย่างที่บอกครับ มันสองอันเนี้ยมันไม่ค่อยเสริม damage เราเท่าไหร่ หลักๆที่เสริม damage ของเราจริงๆ เนี่ยก็คือตัวนี้ครับที่เสริม damage กับ Weapon Tactical Combo พวกนี้แล้วก็ Status Enchantment ตัวนี้ ที่จะเสริม damage เราซะมากกว่า โอเค เดี๋ยวลองแบบ ไม่ buff แล้วกัน อ๋อแล้วก็ตัวเนี้ยเนื่องด้วยผม อยู่ในเสาบ้านนะครับ บ้านผมมีเสา เพราะฉะนั้น แล้วอุณหภูมิมันค่อนข้างสูงเพราะฉะนั้น damage ของผมเนี่ยอาจจะสูงกว่าความเป็นจริงสักเล็กน้อย เนื่องด้วย buff ตัวเนี้ยมันปิดไม่ได้แล้วผมขี้เกียจย้ายบ้านออกไปนะ เพราะอุณหภูมิที่สูงกว่า 30 เนี่ยทำให้ผมได้ weapon damage 30%แล้วก็ base damage นะครับ เพราะฉะนั้นยิงจริงอ่ะ มันอาจจะเบากว่านี้ก็ได้ ถ้าคนอื่นเอาไปลองทำตามนะ ว่าด้วยความที่ ตัว base damage ของผมมันเพิ่มขึ้น จาก buff เสาครับ แล้วก็ weapon damage ด้วย และนี่นะครับจะเป็น ผมลอง test ให้ดูนะครับ เป็น shelter นะ แต่ว่าพอดี shelter ผมไม่มีเสื้อหรือหมวกเลย ก็ไม่เป็นไรแล้วกันนะ เพราะว่า test ให้เห็นเนี่ย คือเอาจริงแค่เห็นคร่าวๆก็รู้แล้วครับว่า มันแรงสู้นี่ไม่ได้ครับ ดูนะ ชาร์จ เนี่ยความแรงมันสู้ สายคิไม่ได้เลยครับ ยกเว้นว่าเราจะลองเปลี่ยน key item มันให้เป็นแบบ เป็นอาจจะเป็นบาร์บีคิวหรือว่าเป็น Hardy Glove พวกนั้นนะ แต่ผมว่าความแรงมันก็ไม่น่าจะต่างกันเยอะครับ งั้นถ้าเทียบกันผมว่ายังไง Critical ก็น่าจะแรงกว่า แต่อย่างที่บอกครับ ไอเซตเนี้ย ผมมีแค่ 3 ชิ้นสำหรับ Shelter นะ Shelter จริงๆ ถ้าจะให้มีประสิทธิภาพจริงๆ เนี่ย มันจะต้องเล่น 4 ชิ้นครับ มันถึงจะได้อีก 10 stack อีก 10 stack ก็จะได้ Element Damage อีก 10% ซึ่งถ้าถามผมอะ 10%มันก็ไม่น่าถีบให้ DPS มันสูงไปมากกว่านี้ได้ครับ